สวัสดีครับผมนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับผมเครื่องเกี่ยวข้าวเดินตามแบบวางลายนะครับผมอันนี้ก็อัปเดตล่าสุดนะครับผมมีอยู่ด้วยกัน5เครื่องนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม ก็ คันแรกนะครับผม AR120 ตัวธรรมดานะครับสีสันเดิมๆนะครับผมจาก คูโบต้าแท้นะครับผมสีสันเดิมๆใครชอบสีสันเดิมๆนะครับผมแบบไม่ทำสีนะครับผมเครื่องดีสตาร์ทดีติดง่ายนะครับผม ก็สามารถ กิ้งหาผมได้เลยหรือว่าสั่งจองที่ผมได้เลยนะครับผมคันแรกนี่นะครับผมสีสันเดิมๆนะครับผม เนี่ยครับสีสันเดิมๆมียางหุ้มกันโคลนให้ด้วยนะครับผม ก็เป็นรถมือสองนะครับผม สีสันเดิมๆนะครับผมตะเข็บช่วงล่างดีหมดนะครับผมโซ่ใบมุมใบมีดนะครับผมใบมีดยังใหม่อยู่นะครับ เนี่ยครับโซ่ยังดูใหม่อยู่นะครับผมสีสันเดิมๆนะครับผม ใครชอบแบบสีสันเดิมๆนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับผมแล้วก็เป็นเครื่องคันที่2นะครับผมตัวนี้ทำสีนะครับผม เป็นการทำสีนะครับใหม่นะครับผม ก็สภาพดีเหมือนกันนะครับผม เครื่องดีสตาร์ทง่ายนะครับผมติดง่ายด้วยนะครับผม โซ่อะไรรางเริงดีหมดนะครับผม โซ่เดี๋ยวใบมีดยังไม่ได้ใส่นะครับผมหรือว่า ใครที่สนใจก็ติดต่อให้ผมได้นะครับผมที่เบอร์0992721904นะครับผม ก็จะมีตัวที่3นะครับผมรุ่นรับประกัน6เดือนนะครับผม AR120L นะครับผม ตัวนี้ก็เครื่องดีเหมือนกันนะครับผมสภาพทำสีใหม่นะครับผม การใช้งานน้อยหมดทุกคันนะครับผม ผมก็เลือกมาให้ลูกค้านะครับเพื่อได้นำไปใช้งานได้ดีนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อผมได้ที่เบอร์0992721904นะครับผมหรือว่า ID Line ผมนะครับ0092721904นะครับตามหลังด้วยตัว N พิมพ์เล็กนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อให้ผมได้เลยนะครับผม ครับมีจำนวนจำกัดนะครับผมมีอยู่ด้วยกัน5เครื่องนะครับผมอีก2เครื่องยังทำสีไม่เสร็จไม่แล้วเสร็จนะครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าสนใจก็ติดต่อที่ผมได้นะครับผม กิ้งหาผมได้เลยหรือว่า ID Line นะครับผม ใครสนใจนะครับผมนำไปใช้นำไปเกี่ยวหญ้านะครับผมหรือว่านำไปเกี่ยวข้าวนะครับผม ใช้งานได้ดีนะครับใช้งานได้จริงนะครับขายจริงไม่มีอิงนิยายนะครับผมรถอยู่เพชรบูรณ์หล่มสักนะครับผม จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักนะครับผม อยู่บ้านน้ำก้อนะครับผม วันนี้ก็ได้มา อัปเดตสินค้ากันนะครับผม ใครสนใจก็กิ้งหาผมได้เลยนะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ